สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแนะนำการใช้งานโปรแกรม Orange Data Mining นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำหัวข้อ Polynomial Regression นะครับสำหรับการใช้งาน Polynomial Regression นะครับ เราจะต้องลงปลั๊กอินเพิ่มเติมในส่วนของโปรแกรม Orange Data Mining นะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรมเสริมนะครับ หรือปลั๊กอิน เราจะต้องเปิด Orange Data Mining นะครับ โดย Run Administrator เพื่อให้เราได้สิทธิ์ของแอดมินในการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมานะครับ ในส่วนของ Option นะครับ เราเลือกที่ Add On หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาติ๊กเลือก Educational นะครับ ซึ่ง Polynomial Regression จะอยู่ในส่วนของแพ็กเกจนี้นะครับ หลังจากนั้นกดโอเค เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดโอเคเพื่อทำการ Restart โปรแกรมนะครับ หลังจากโปรแกรม Restart ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นแท็บในส่วนของ Educational นะครับ ซึ่งก็จะมี Polynomial Regression นะครับ ไว้ให้เราใช้งานนะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองใช้งาน Polynomial Regression กันเลยนะครับ โดยที่ผมจะทดลองใช้ข้อมูลรถยนต์นะครับ ที่ได้ทำในหัวข้อของ Linear Regression นะครับ โดยผมจะใช้ข้อมูลน้ำหนักของรถยนต์นะครับ เพื่อทำนายหาปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ให้เรากลับมาที่โปรแกรม Orange Data Mining นะครับ เครื่องมือที่เราจะนำมาใช้อันแรกเลยนะครับ ก็คือ CSV File Import นะครับ โดยให้เราเลือกไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า car.csv นะครับ เมื่อเลือกมาแล้วเราก็ทำการกดโอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือกข้อมูลมานะครับ ก็ให้เราทำการ impute นะครับ เพื่อ clean ข้อมูล โดยใช้ค่า average นะครับ ต่อมานะครับให้เรา select column ที่จะใช้สำหรับการทำนายหาค่านะครับ โดยการคลิกไปที่ select column นะครับ หลังจากนั้นในส่วนของ feature หรือแกน x นะครับ ก็ให้เราเลือก น้ำหนักของรถยนต์ ในส่วนของ target หรือแกน y นะครับ ก็ให้เราเลือก displacement นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการปิดเครื่องมือ select column นะครับ ในส่วนของการใช้งาน Polynomial Regression นะครับ เครื่องมือนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Educational นะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกเข้ามาเลย แล้วก็ทำการเชื่อมโยงเครื่องมือจาก select column ไป Polynomial นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราดับเบิลคลิกนะครับไปที่ Polynomial Regression เพื่อปรับแต่งค่าต่างๆนะครับ โดยค่าที่เราจะต้องทำการปรับนะครับ ก็จะมี Polynomial Degree นะครับ เราลองมาปรับกันดูนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ค่าจะเป็น 1 เราลองปรับเป็น 2 ดู 3 นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟนะครับ ก็จะพยายามฟิตข้อมูลของเรานะครับ เราลองปรับขึ้นไปเรื่อยๆได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการปรับนะครับ เราจะต้องทำการปรับหาค่าที่มี error น้อยๆนะครับ ตอนนี้จากการปรับสุ่มๆดูนะครับ ผมก็เห็นว่า degree 3 น่าจะมี mean absolute error น้อยที่สุดนะครับ เมื่อเราปรับค่า polynomial degree เรียบร้อยแล้วนะครับ พิจารณาว่าค่า error ของเราต่ำต่อมาให้เรามาลองทำการ evaluate ดูบ้างนะครับ โดยเครื่องมือที่เราใช้ก็อยู่ในส่วนของ evaluate นะครับ โดยใช้เครื่องมือ test score นะครับ วิธีการนะครับก็เหมือนกับการ test score ตัว regression อย่างเช่น linear ที่เราเคยได้ดูมานะครับ ก็เลือก select column เข้ามา หลังจากนั้นก็เลือกโมเดล polynomial regression นะครับ มาตรวจสอบค่ากันนะครับ จะเห็นว่าโมเดลของเรานะครับ ก็จะมีค่า r square อยู่ที่ 0.87 หรือ 87% นะครับ และก็มีค่า error ต่างๆ ตามเครื่องมือแสดงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองการใช้ Polynomial Regression หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ในการประยุกต์ใช้งานสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ